สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ กับช่องแบ่งปันความสุข by Pui วันนี้ปุ้ยจะมาพาทุกคนทำน้ำก๋วยจั๊บหมูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณ ไม่ใส่รสดี ไม่ใส่ซอสปรุงรสนะคะ แต่รสชาติของน้ำก๋วยจั๊บเนี่ยเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรของป้าของปุ้ยเองนะคะ ขายมามากกว่า สามสิบ ปีค่ะ ขายมาตั้งแต่ชามละ ห้าสิบ สตางค์เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตำกระเทียมนะคะ กระเทียมเอาไว้สำหรับเจียว ใส่ราดหน้าก๋วยจั๊บนะคะ หรือว่าโรยหน้าก๋วยจั๊บตอนที่เราปรุงเสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ กระเทียมเจียวที่เราเจียวเองเนี่ย เขาก็จะหอมอร่อยกว่ากระเทียมที่เราซื้อมาสำเร็จนะคะ เดี๋ยวตำจนเสร็จแล้วก็นำไปเจียวกันค่ะ นี่นะคะเลือด เป็นเลือดไก่นะคะ แต่ถ้าใครชอบกินเป็นเลือดหมูก็ใช้เลือดหมูได้ค่ะ แต่ป้าบอกว่าเลือดหมูจะกินแรงกว่าเลือดไก่นะคะ เราก็เลยซื้อเลือดไก่มาทำค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามที่เราชอบเลยนะคะ โอเค อันนี้ไส้หมูนะคะ ใส่เกลือลงไปขยำกับไส้หมู แต่ไส้หมูตัวนี้เป็นไส้หมูที่ต้มมาแล้วใช่ไหมคะ
ลวก ลวกมา
อ๋อ เขาลวกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็นำไส้หมูที่เราซื้อมามาขยำกับเกลือ ขยำเพื่ออะไรอะป้า
ล้างไอ้คาวที่เขาลวกมือ
อ๋อ ล้างคาวออก ถ้าเกิดว่าใครซื้อไส้หมูที่ยังไม่ได้ลวกมานะคะ ก็นำมาลวกก่อน ก็ขยำเกลือ
ล้างเมือกออกล้างไอ้เกลือก็สันส้มใส่หมู
ค่ะ อ๋อ ถ้าเกิดว่าไส้หมูที่ยังไม่ลวกนะคะ ให้ใช้น้ำสันส้มกับเกลือขยำเอาเมือกออกนะคะ แล้วก็นำไปลวก แต่ขั้นตอนนี้คือเราซื้อมาแบบลวกมาแล้วนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำสะอาดไหม ป้าเขาก็เลยมาขยำเกลืออีกรอบนึงนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไส้อะไร
ไส้ใหญ่
อ๋อ ใช้ไส้ใหญ่
ใส่ได้ทุกไส้นะ ไก่องไส้อ่อนก็ใส่ได้
อ๋อ
ใส่ได้ เครื่องในหมูใส่ได้หมดนะ ปอกเปิด
อืม วันนี้เราใส่แต่ไส้กับหมูสามชั้น ไส้เราก็มาแล่ออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ เพื่อที่เวลาไปเคี่ยวเนี่ย เขาจะได้เปื่อยง่ายนะคะ เพราะว่าไส้ใหญ่เนี่ยเขามีความเหนียว ถ้าคนฟันไม่ดีเนี่ยเคี้ยวไม่ขาด <laughs> เราจะตุ๋นจนกว่าเขาจะเปื่อยเลยใช่ไหมคะ
เปื่อยนะ
อ๋อ เดี๋ยวมันก็เปื่อยเองใช่ไหม สูตรนี้นะคะ ปุ้ยกินมาตั้งแต่สมัยยังเด็กๆเลยนะคะ ขายดีมาก แต่ตอนนี้ ป้าเลิกขายแล้วนะคะ เพราะว่า สุขภาพไม่แข็งแรงนะคะ ยืนนานไม่ค่อยได้ ก็เลยต้องเลิกนะคะ ปุ้ยคิดถึงก๋วยจั๊บสูตรนี้มาก ก็เลยขอให้ป้าทำให้กินนะคะ แล้วก็ถือโอกาสมาถ่ายคลิปด้วยเลย ส่วนถ้าใครไม่ทานเครื่องในก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ใส่เป็นหมูสามชั้นแทน หรือว่าจะเป็นเปลี่ยนเป็นไก่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวหั่นเสร็จแล้วเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เจียวเสร็จแล้วเราก็จะตักกระเทียมไปพักไว้ เอาไว้ ใส่โรยหน้าก๋วยจั๊บ แล้วก็ หม้อที่เรานำมาเจียวกระเทียมเนี่ยก็นำมาต้มน้ำก๋วยจั๊บเลยใช่ไหมคะ
อ่า
มันจะได้หอมเนาะ ไม่ต้องล้าง อันนี้เราใช้เตาถ่านนะคะ ไฟก็จะแรงไปนิดนึง ต้องหมั่น คนให้ทั่ว ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ค่ะ แค่นี้ก็ยกลงได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไหม้ เสร็จแล้วก็ตักกระเทียมเจียวพักไว้ให้เย็นนะคะ เราจะแบ่งไว้ในหม้อประมาณหนึ่งส่วนนะคะ เพื่อที่นำมาผัดกับผงพะโล้ค่ะ อันนี้คือเครื่องใส่พะโล้นะคะ หรือว่าเอามาใส่ก๋วยจั๊บก็ได้นะคะ จะเป็นแบบไม้แบบนี้แล้วก็แบบซอง ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่
ผักชีใส่
ผักชี ลงไปผัดเลยนะคะ แล้วก็หมูสามชั้น ผัดให้หอมเลยนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมาก อืม ปุ้ยถึงว่าทำไม น้ำก๋วยจั๊บ ของป้ามุ้ยถึงอร่อยหอม นำมาผัดก่อนเอง ปุ้ยเพิ่งเคยเห็นนะคะว่าทำแบบนี้
แล้วก็มี
เสร็จแล้วก็ใส่ไส้ลงไปเลยนะคะ ไส้นี่คือล้างอย่างสะอาดเลยนะคะ ผ่าออกแล้วก็ล้างอย่างสะอาดเลย แล้วก็นำมาผัด รวมกัน หืม หอมมาก หอมกระเทียม หอมเครื่องปรุง หอมเครื่องพะโล้
สายจะไหม้เลย
ต่อไปก็ใส่ ซีอิ๊วดำนะคะ ซีดำ ซีอิ๊วดำประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผัด ถ้าใช้เป็น เตาแก๊สก็จะดีนะคะ เพราะว่าช่วงที่ตอนที่ผัดกระเทียมกับเครื่องเทศเนี่ยใช้ไฟอ่อนนะคะ อันนี้คือเราใช้เตาถ่านไฟก็จะค่อนข้างแรงนะคะ ต้องหมั่นคนบ่อยๆจะได้ไม่ไหม้ค่ะ
เออเกลือครึ่งกระบวย
อันนี้คือเกลือป่นนะคะ ประมาณประมาณสองช้อนกินข้าวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายก็ประมาณสองช้อนกินข้าวนะคะ
ตาล
สองช้อน สองช้อนกลาง
ช้อน
ชูรสประมาณหนึ่งช้อนกินข้าวนะคะ
ใส่เลือดลงไป
ใส่เลือดลงไปเลยนะคะ
หมูสามชั้นต้มอีก
แล้วก็หมูสามชั้น หมูสามชั้นเราจะไม่หั่นนะคะ เพราะว่าถ้าหั่นเนี่ยใส่น้ำลงไปแล้วเวลาเราตักก็จะตักยากนะคะ เฉลี่ยไม่เท่ากัน แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่าเราจะใส่เต็มหม้อเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเคี่ยวจนกว่าหมูสามชั้นจะเปื่อยทุกอย่างจะเปื่อยนะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนงวดนะคะ เราใส่น้ำไว้เต็มก่อน อันนี้คือหม้อเบอร์สามสิบสองนะคะ ปิดฝาหม้อต้มจนกว่าทุกอย่างจะสุกนะคะ เราจะไม่คนแล้ว ถ้ามีฟองขึ้นมาแบบนี้ก็ซ้อนออกนะคะ แต่ว่าเราไม่คนนะคะ เพราะว่าถ้าคนแล้วจะคาวใช่ไหม ไม่คนเลย
นึกให้มันเดือดมันดีๆก่อนก็เดือด
ให้ อ่า ให้เดือดจัดๆ แล้วก็มี ฟองขึ้นมาอย่างนี้เราก็ตักออกนะคะ อันนี้คือสามชั้นสุกแล้วนะคะ เราจะตักสามชั้นออกเลยนะคะ เพื่อที่จะ
เละไม่อร่อย
จะพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็จะได้หั่น เวลาเราตักเสิร์ฟใส่ ชามเนี่ยก็จะ ได้หมูเฉลี่ยที่เท่ากันนะคะ <laughs> ไม่ตีกัน นี่นะคะ สามชั้นแบบเปื่อย ก็ไม่เละจนเกินไปนะคะ เพราะว่าป้าบอกว่าถ้าเละมากไม่อร่อย น้ำก๋วยจั๊บตอนนี้
ก๋วยจั๊บเจ้าเนี้ย ขายตั้งก็ห้าสิบตังค์ก็บาท จนถึงสองบาท
<laughs> ตอนปุ้ยกินสมัยปุ้ยห้าบาทเนาะ
เอ็งเกิดที่หลังไง
ได้สูตรแล้ว เดี๋ยวจะทำขาย <laughs> ต้มจนเนื้อหมูกับไส้หมูเปื่อยแล้วนะคะ ก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน ถ้าใครชอบก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงค่ะ เพราะว่าปุ้ยกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ